ครับผมก็คือสาเหตุที่ให้เพิ่นที่บล็อกไลน์เพิ่นนั่นน่ะ มื้อนั้นที่ว่าวันที่ 14 กุมภา
เบิ่งแหน่
มีกลุ่มวัยรุ่นตรงโต๊ะนั้นมีไผนั่งอยู่
โดย
เพิ่นก็ตอนแรกเพิ่นก็ถ่ายรูปมาเบิ่งเพิ่นก็ถ่ายรูปมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ดึงที่โต๊ะว่ามีไผนั่งอยู่หั่นแหน่ เดี๋ยวให้รางวัลมื้ออื่นโอนให้เลย500ผมว่าค่าถ่ายวิดีโอให้เบิ่งต้องบล็อกเบิดทั้งครอบครัวครับ
ก็เลยจำเป็นต้องบล็อก
โดย
สาเหตุ
<chuckles>
ถ้าเราจะบล็อก
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ กะสิพา FC เนาะมาฟังคำชี้แจง จากอ้ายสกลเพิ่นเนาะทุกคนเนาะโดยซึ่งว่าเฮาก็ได้มีการโอ้ลมหรือว่าถามน้องม่อมเพิ่นก็หลายคลิปแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ฟังคำตอบหรือว่าฟัง จากปากอ้ายสกลเพิ่นจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะฟังแต่น้องม่อม คือเขาว่าแล้วคันสิฟังครั้งเดียวก็บ่ได้เนาะต้องถามเบิดสองข้างว่าซั่นซะเนาะโดยซึ่งว่าหลายๆคนก็ยังบ่ฮู้และก็ยังบ่ได้เคลียร์เรื่องที่ว่าเป็นหยังอ้ายสกลเพิ่นคือบล็อกเฟซของน้องม่อม แล้วก็บล็อกเฟซครอบครัวน้องม่อมไปนำเนาะทุกคนเนาะซึ่งสาวเปียงเองก็ยังบ่ทันได้ฮู้สิว่าในข้อมูลอย่างแท้จริงหรือว่าอย่างชัดเจนเนาะดังนั้นสิมาถามพร้อมๆกับ FC เนาะทุกคนเนาะคุยไปนำกันแล้วก็อัดคลิปไปพร้อมเลยเนาะทุกคนถามจากปากอ้ายของสกลเองเลยเนาะว่าเป็นจังใดทุกคนเอยที่ว่าบล็อกเฟซครอบครัวไปนี่เป็นย้อนเหตุผลหยังเนาะ หลายคนก็ตีความหมายไปต่างๆ นานาว่า โอ้ยอ้ายไอ้น้องเพิ่นขอเงินหลายบ่จังบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปเนาะในที่นี่ก็คือแบบมันก็ยังเป็นสิ่งที่ค้างคาใจหลายๆ คนอยู่มันยังบ่เคลียร์เนาะทุกคน ถามน้องม่อมเทื่อใดเพิ่นก็บอกว่าบ่ฮู้บ่ได้ถามบ่ได้ฮู้บ่ได้ถามประมาณนี้เนาะทุกคน และที่นี่ก็คือสิมาถามเจ้าโตของเพิ่นเองเลยเนาะว่าเหตุผลที่แท้จริงเป็นย้อนหยังอ้ายเพิ่นคือบล็อกเฟซบล็อกไลน์ของน้องม่อมพร้อมด้วยครอบครัวเนาะทุกคนเนาะก็โอเคเป็นแนวใดก็มีแต่ว่าสิขออนุญาตบาดคำเนาะไปโอ้ลมกับอ้ายสกลกันเลยเนาะทุกคนเนาะโดย
นี่เนาะได้บ่ครับ
สัญญาณบ่ค่อยดีเลย
อ๋อ
โดย
ดีครับ ได้ยินบ่ครับนี่
โดย ได้ยินແລ້ວ ກໍຄືແບບວ່າມື້ນັ້ນນະຫາ ໄດ້ໄປຄຸຍກັບນ້ອງມ່ອມແລ້ວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ຊ້ຳວ່າອ້າຍນະຮ້າຍເລື່ອງຫຍັງ.
อ๋อ โอเค เดี๋ยวสิ ก็ได้ครับผม ก็คือสาเหตุที่ฮ้ายเพิ่น ที่บล็อกไลน์เพิ่นนั่นน่ะ มื้อนั้นที่ว่าวันที่ 14 กุมภา มีกลุ่มวัยรุ่น มีว่าเอาว่าง่ายกลุ่มพวกคนบ้านอีกบ้านหนึ่งอะ คนต่างบ้าน มานั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่หน้าบ้านเพิ่น
โดย
บาดนี้ไอ้ตอนบ่รู้หรอก ตอนแรกผมก็บ่รู้ บาดผมก็เลยโทรไปเล่นนำเพิ่นแบบปกติ แต่บาดมันมีเสียงสายเข้า ผมก็เลยบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอเบิ่งแหน่ ตรงโต๊ะนั้นมีไผนั่งอยู่ เพิ่นก็ว่า ตอนแรกเพิ่นก็ถ่ายรูปมาเบิ่ง เพิ่นก็ถ่ายรูปมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ดึงน้องน่ะออกจากโต๊ะ คือไปถ่ายข้างกำแพงหม่องประตูอะครับ คือบ่ให้เห็นโต๊ะ บาดผมว่าน้องฟ้า ถ้าถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายวิดีโอมาเลย แล้วก็แพนไปที่โต๊ะ เดี๋ยวมื้ออื่นโอนให้เลย 500 ค่ารางวัล
โดย
เพิ่นก็ว่ารู้แล้ว ไอ้บาดนี้เพิ่นก็บ่ถ่ายวิดีโอครับ เพิ่นก็ถ่ายรูปหม่องเก่าอีก ส่งมาให้ผมสามรูป
<chuckles>
ก็ถ่ายรูปคือเก่าครับแต่บ่เห็นตรงโต๊ะนะครับ
น้อง ຫຼືແນວໃດ?
เพิ่นก็โดยครับ เพิ่นก็โอเค เข้าใจแล้ว ก็ว่า
<chuckles>
ถ้าถ่ายวิดีโอที่โต๊ะว่ามีไผนั่งอยู่หั่นแหน่ เดี๋ยวให้รางวัลมื้ออื่นโอนให้เลย 500 ผมว่าค่าถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง แต่เพิ่นก็ดึงน้องม่อมออกมาถ่ายรูปคือเก่า เป็นส่งมาให้ผมสามรูป ถ่ายคือเก่า แต่เบิ่งวิดีโอผมก็เลยตรงโต๊ะนั้น แต่ตรงโต๊ะนั้นอะ ผมได้ยินเสียงอะ เข้าโทรศัพท์ผมว่ามันมีกลุ่มผู้ชายหลายคนนั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน นั่นแหละครับ
โดย
ผมว่าถ้าไม่มีอะไรปิดบัง ถ้าไม่มีอะไรแอบแฝงข้างหลัง ทำไมไม่กล้าแสดงความชัดเจนผมเห็น แม่นบ่ครับ
ແມ່ນ
ทั้งๆ ที่ผมก็รู้แล้ว มีผู้กลุ่มวัยรุ่นมานั่งกิน ทั้งๆ ที่ผมได้ยินในเสียงโทรศัพท์ ผมก็เลยอยากเบิ่งอะครับ อยากเบิ่งความชัดเจน ถ้าไม่มีแฝง ถ้าไม่มีอะไรที่ปิดบังกัน ก็ต้องแพนไปที่โต๊ะ แล้วก็ถ่ายเป็นรูปวิดีโอก็แค่นั้น พอผมเห็นผมก็โอเค แสดงว่าบ่ได้แสดงความบริสุทธิ์ให้ผมเบิ่ง ถ้าเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ต้องคุยกัน ผมก็เลยบล็อก หนึ่ง บล็อกน้อง ตัวหลักคือบล็อกน้อง เพราะน้องอยู่ในเหตุการณ์ บาดนี้ทำไมผมต้องบล็อกพี่สาวทุกคนแล้วก็พ่อด้วย ในครั้งที่แล้วที่ผมบล็อกน้องคนเดียว เบอร์อื่นโทรเข้ามาหาผมครับ ในพี่น้องเพิ่นโทรเข้ามาผม มาเคลียร์กับผมเอง เรื่องนั้นเรื่องนี้ บาดนี้ ในเมื่อขอแล้วทำไมไม่ทำตามให้ดู ผมก็เลยบ่อยากให้ไผติดต่อกับผมได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องบล็อกเบิดทั้งครอบครัวครับ
ໂດຍ.
สาเหตุ สาเหตุ ถ้าเราจะคบกัน ถ้าจริงใจต่อกัน ต้องแสดงความบริสุทธิ์ต่อกันนะครับ ไม่ต้องปิดบังอะ ผมยังไม่ปิดบังเลย แต่ผมอยู่นี่ ทำไมผมต้องเอารูปผมลง ทำไมผมต้องถ่ายรูปผม คนดูทั่วโลก ดูได้ เพราะผมแสดงความบริสุทธิ์
แม่ນ
ก็ผมไม่มีบัง เพราะผมเคยมีเมีย ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบเดิมอีกนะครับ ผมมีประสบการณ์ แต่ผมก็เลยไม่อยากมีแบบ สาเหตุนะครับ
ແມ່ນໆ
ผมมาแล้วนะครับ
<coughs>
ผมแบบนี้มาแล้ว ก็เลยบ่อยากให้มีอีกซ้ำสอง นั่นแหละ ผมก็เลยอยากดูความชัดเจน ถ้าจะคบกันด้วยใจนะ <chuckles> ครับผม สาเหตุมีแค่นี้
ແລ້ວບັດນີ້ຫາ ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ອະທິບາຍໃຫ້ອ້າຍຟັງແລ້ວບໍ່ວ່າ ມັນແມ່ນຫຍັງ ແມ່ນຫຍັງ? <coughs>
ผม มื้อหลัง ผมก็บล็อกไปมื้อหนึ่ง มื้อสอง ผมก็มาเปิด ผมก็เลยถามไป
ໂດຍ
ผมก็เลยถามไป น้องก็ ใช่ น้องยอมรับเด้นี่ ผมคุยต่อนี่ น้องยอมรับ ใช่
ຍອມຮັບ ຍອມຮັບວ່າແນວໃດ?
ว่าใช่ มีพวกหนุ่มๆ มากินไปที่นั่น แต่เขาก็บอก
ກິນບໍ່ໄດ້
ว่า
ໃຊ່
แต่เขาก็บอกว่า เป็นเพื่อน เป็นแฟนของเพื่อน เป็น มันประมาณนี้แหละ
<coughs> ຄືມື້ນັ້ນນະ ອ້າຍແບບວ່ານ້ອຍໃຈທີ່ວ່ານ້ອງມ່ອມເພິ່ນບໍ່ຊັດເຈນ ປະມານນີ້ເນາະ.
แม่น ขอดู แพนไปที่โต๊ะ ที่กลุ่มวัยรุ่นนะ กับน้องม่อมพร้อม อยู่ในหาดน้องม่อมพร้อมเด้ เบิ่งรูปถ่ายดีๆ นะ อยู่ในวงนั้น แล้วก็กินกันเดิกพร้อมครับ
<laughs>
3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม 16 นาทีอะ รูปถ่ายมาถึงผม นั่นก็ดึกแล้วนะ
ໂດຍ
แต่เวลากินนั่นดึก ที่ผมปิดแล้วผมก็ไม่สนใจเลย ที่ผมปิดเฟซแล้วผมก็ไม่สนใจเลย ว่าถ้ารักดี ถ้ารักดีก็โอเค คบกันด้วยดี ถ้าไม่รักดีผมก็ต้องใช้แบบบังคับแบบนี้ครับ ในเมื่อเราไกลกันนะครับ เมื่อเราห่างกันไกลกัน เราไม่สามารถที่จะมองเห็นกันได้ แต่เราต้องสื่อสารด้วยโลกโซเชียล ด้วยโทรศัพท์
ໂດຍ ໂດຍ ປະເດັນນີ້ກໍຄືວ່ານ້ອງເພິ່ນນີ້ບໍ່ເຮັດຕາມທີ່ວ່າອ້າຍບອກ ເພິ່ນບໍ່ຍອມຊັດເຈນ ບໍ່ຍອມໃຫ້ເບິ່ງຄົນທີ່ຢູ່ນຳເພິ່ນເນາະ.
ใช่ ไม่ยอมให้ผมเบิ่งคนในโต๊ะอะ ที่นั่งกินหลายๆ คน รู้สึกว่าหลายคนครับ บ่ต่ำกว่าห้าหกคนแหละ
ຖ້າວ່າເນາະ ຖ້າວ່ານ້ອງເພິ່ນຍອມວິດີໂອຄໍໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ທາງອ້າຍນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງຫຼາຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້
ก็แค่ เขาก็ชัดเจนหลายครั้งแล้ว เขาก็โอเคยอมรับ
<laughs>
ที่หลายครั้งมาก่อนหน้านั้น ผมรู้เรื่อง ผมก็เลยโทรไปถาม ใช่ไหม ใช่ โอเค ก็แค่นั้นจบ ผมก็บ่เคยบล็อกเขา
<coughs> ໂດຍ.
เคยบอกเขา เพราะไม่ใช่แต่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ก่อนหน้านี้ก็มี แต่เขายอมรับ
อ๋อ
แสดงชอบโอเค แสดงว่าจริงใจต่อกัน ทำผิดแล้วกล้ารับผิดชอบ
โดย ถ้าว่าน้อง
เพราะวันนั้นน่ะ ตอนเช้าโอนเงินให้ด้วย สาเหตุ
อ๋อ <chuckles>
ตอนเช้า2 วันติดเลยแค่นี้เหรอครับ มีอย่างที่ถามผมก็ถามได้
โดยโดย
แต่ผมก็มาถาม ผมมาถามทีหลังโทรคุยถามทีหลังเขาก็ยอมรับแต่ยอมรับก็อย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้าไม่ยอมรับ คือผมเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะผมก็ไม่อยากเจออีกรอบ
อืม <coughs>
กับอีกอย่างตลักตังไว้ผม
โดย
ถ้ารุ่น บ่คิดหนักขนาดนี้ แต่รุ่น 30ผมจะบ่คิดหนักขนาดนี้
<chuckles>
แต่นี่น้องมันเป็นผู้เด็กใสซื่อบริสุทธิ์
อืม คืออ้ายคิดนำน้องนี่แบบคิดประมาณใดก็แบบว่าย้านน้องไปมีคนใหม่ประมาณนี้บ่
ผมจะ นั่น ประมาณนั้น
อืม
เออ ที่ละสาวบุนเปียงถามผมก็ลงไป ตั้งแต่ก่อนน้องไม่เคยมีเพื่อน แต่ทุกวันนี้ดูในรูปเฟซ เขามีเพื่อนเยอะมาก มีแต่ผู้ชายทั้งนั้น
อา
ผมก็ระแวงมากตอนนี้ ผมก็ยังไม่ไว้ใจเขาเต็มร้อยนั่นเอง
อืม
ไปเข้าเฟซเขาก็ได้ ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีเพื่อนผู้ชาย แต่ตอนนี้เพื่อนในเฟซเขามาก เป็นสิบๆอะครับ ผมก็เลยระแวงเรื่องนี้
<chuckles>
ถ้า เขาบอกผมมา ถ้าจริงๆบอกผมมา ผมจะไม่ว่าเลยแม้แต่คำเดียว
อืม
ผมก็ปล่อยโอกาสให้ไป เพราะนั่นก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับน้องใช่ไหม
แม่นๆ
มันก็คู่ควรกัน แต่เราอะ มากและก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราได้มาเราก็ตั้งหลักตั้งฐานตั้งฐานะให้เลย เพราะก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าผมคนเดียวเออเพราะ
บ่มีแนวจด
ใช่ไหมว่าผมอยู่บ้านคนเดียว เอออย่างที่ ดูนั่นแหละ
อืม
ได้มาผมก็เออช่วยผมดูแลบ้านแค่นั้น
โดย
ก็จะอยู่แบบสบาย เรื่องเงินนี่ก็ พอได้ใช้อยู่ไม่ใช่ว่าขัดสน
แล้วบัดนี้หา
<chuckles>
ทางอ้ายว่าสิให้น้องเพิ่นไปเบิ่งเรือนเบิ่งซานมื้อใดเกาะ
จากวันนี้ถึงประมาณ28 29 29นี่ผมมีธุระหมดเลยครับ ต้องหลังจากนี้ เดี๋ยวผมกำหนดอีกวันหนึ่ง
อืม เบิดเดือนนี้เนาะ
จากวันนี้ ครับใช่เอาพูดง่ายๆเลยครับหมดกุมภาหมดกุมภาสา
<chuckles>
เพราะ 29ผมมีงานแบบหนีไม่ได้
โดย
เพราะวันนั้นเป็นวันที่สำคัญงานผมวันที่29อ่ะแล้วก็ช่วงนี้ผมจะเดินไปที่จังหวัดโคราชด้วย2-3
อืม
วันนี้
อืม
ครับผม
โดยแล้วบัด
ครับ
ตอนนี้หาทางอ้ายกับน้องม่อมนี่เข้าใจกันแล้วบ่หรือว่าแนวใด
เขาเจอกันแล้วคุยกันแล้วมันเช้าก็คุยกับพ่อกับแม่เลย คุยก่อนหน้านี่ละหน้านี่คุยเรื่องค่าสินสอดค่าดองกัน แต่ ผมต้องคุยกับพ่อกับแม่ก่อน <chuckles> รู้สึกว่า <chuckles> ขึ้นซะเหลือเกิน <chuckles>
<laughs> คือเหตุผลนี่ก็บ่แม่นว่าแบบหลายคนก็ว่าอ้ายแบบเอาแต่ใจเพิ่นว่า
อืม
ແບບວ່າບໍ່ມີເຫດຜົນ ຢູ່ໆກໍບລັອກໄປຫັ້ນນະ ຫຼາຍຄົນກໍເລີຍແບບຢາກຮູ້
ในคอมก็ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าผมออกคลิปแล้วนี่ก็ตีความหมายกับผมด้วย
ໂດຍ
ก็ตีความหมาย เพราะมาเนี่ยตระกูลผมเนี่ยนะไม่เคยโหดร้ายไม่เคยอะไร พี่น้องกันดีกันทุกคนครับ คุยกันดีพูดจากันดี ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้ง ในตระกูลครอบครัวผมเลย ต้องมาดูจริงๆครับ ถึงจะรู้นะครับ แต่ถ้าว่า พูดคำอะไรเนี่ย มันไม่เห็นแบบ ความเป็นจริงอ่ะมันก็พูดได้ทุกประเด็นครับ ต่างคนต่างความคิด ความคิดพันคนพันความคิด มันไม่ตรงกันหรอก ถึงผมอยากให้มาดู ถึงผมอยากให้มาดูไง ผมอุตส่าห์ลงทุนจะจ่ายเงินให้ค่าทำบัตรมาดูเลยนะเนี่ย
<laughs>
ถ้าดูแล้วถ้าจะไม่ได้ก็คบกันเป็นพี่น้อง นะครับ อย่างมากกว่านี้ต้องเป็นไปไม่ได้
ໂດຍ
เออ อ่า
ແຕ່ວ່າສົມມຸດວ່າໄປ ອັນນ້ອງເພິ່ນເນາະ ນ້ອງເພິ່ນໄປຢູ່ນຳອ້າຍແຫຼະ ບັດນີ້ ນ້ອງເພິ່ນແບບວ່າຢາກໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວອີ່ຫຍັງ ກໍອ້າຍກໍຊິອະນຸຍາດໃຫ້ເພິ່ນໄປຢູ່ບໍ່?
เลยบอก เลยจะไปทั้งวัน ไปทุกวันก็ได้ จะไปทั้งวันก็ได้ เพราะภาระมันมีอะไร
<laughs> ໂດຍ ຫຼາຍຄົນ ກໍຄິດນຳຫັ້ນແຫຼະ.
อยากเที่ยว จริงไหม จะเที่ยวจริงไหมแค่นั้นแหละ บอกเลยจะไปไหน
<coughs>
<chuckles>
ຫຼາຍຄົນ ກໍຄິດວ່າ
บอกเลยจะเที่ยว
ຖ້າວ່າແບບ
ครับผม
ເອົາກັບອ້າຍໄປແລ້ວແຫຼະ ອ້າຍເພິ່ນຊິຍອມໃຫ້ແບບວ່າອອກເຮືອນອອກຊານຢູ່ບໍ່ ຢ້ານແບບວ່າໃຫ້ຢູ່ແຕ່ເຮືອນແບບຊີ້ນະ.
โอ้ย อยู่นี่ไปกันทุกวันนั่นแหละ ผมเนี่ยขับรถเพื่อจะได้พักอยู่ประมาณ5 วัน เนี่ย
โอ้
เมื่อวาน ค่ำค่อยเข้าบ้านตอนที่สาวบุญเปียงโทรหาผมอ่ะ
ໂດຍ
นั่นแหละเพิ่งถึงบ้าน โมงอ่ะเพราะผมจะบางครั้งเวลาไปอย่างงี้นะผมก็ไปดูแบบอะไรให้เขาอย่างเงี้ยก็พาเขาไปซื้อของที่วัสดุก่อสร้าง ต้องออกแบบให้เขาต้องดูให้เขาอะไรก็ซื้อพาเขาซื้ออย่างเงี้ยแหละครับ มันเวลาบาง ตกลงกันก็ไม่แน่นอน
ໂດຍ
เพราะเป็นงานก่อสร้างเนาะ มันเป็นงานก่อสร้าง อย่างว่าแหละ อยากได้ลายนั้นกับได้ลายนี้กับเบื้องอย่างนี้ก็หาดูทั้งโรงงานทั้งโกดังอ่ะ
ໂດຍ
<chuckles> เมื่อวาน
<laughs>
คิดแบบโบกตกคูณหารใช้กระเบื้องกี่แผ่นกี่แผ่นมันต้องขนาดนั้นนะครับ มันก็เสียเวลามั่งอย่างนัดก็โอเคขอโทษด้วย
ແລະທີ່ນີ້ຫາກໍຄືແບບ ອ້າຍຫາແນວໃດກໍວາງແຜນວ່າຢາກໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນນີ້ໄປຢູ່ຝັ່ງນັ້ນເນາະ ເພາະວ່າຝັ່ງນັ້ນບໍ່ມີຄົນ ແລ້ວກໍອ້າຍຕ້ອງຄາວຽກຄາງານແມ່ນບໍ່?
ใช่ครับผม ผมก็ดูแลว่า ทำกับข้าวไม่ต้องหรอก เพราะผมเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว เพราะผมเคยเป็นพ่อครัวที่บ้านผมหลังแต่ผมเปิดร้านขายอาหาร อาหารตามสั่งผมทำหมดเรื่องกับข้าวไม่ต้องห่วง ผมทำเอง ก็ให้น้องดูแลว่าเสื้อผ้าแค่นั้น เสื้อผ้าหรือว่าดูแลบ้านแค่นั้น
และบัดนี้หามีอยู่ประเด็นหนึ่งเนาะ ที่ว่าหลายคนก็เป็นห่วง เพราะว่า
ว่า
คืออ้ายนี่เคยมีเมียเนาะ แล้วก็มีลูกนำแม่นบ่อ้าย
แม่น แม่น
แม่น และบัดนี้ในอนาคตข้างหน้าเนาะน้อง ถ้าว่า อ้ายนี่ขออนุญาตเด้อ นั่นแหละเนาะ มีครอบครัวแล้ว อันนี้น้องขออนุญาตเว้าเด้ออ้ายเด้อ
โอเคครับ
ถ้าว่ามีครอบครัวแล้วแหละ มื้อหนึ่งนี่นะ แบบว่าบางทีอ้ายบ่อยู่กับน้องนี่ คือน้องต้องได้กลับมาลาวแม่นบ่
แม่น ถูกต้องครับ
อ๋อ
ไว้
ฮะ
ผม หมายความว่าบ่ได้อยู่กับน้อง หมายความว่าจบชีวิตแม่นบ่
แม่นๆ ถ้าว่าจากกันไปแล้วนี่ น้องม่อมเพิ่นสิดำรงชีวิตต่อไปแบบใดนะ
ไอ้ก็นี่ก็อยากอยู่ก็อยู่ อยากอยู่ก็อยู่ได้ แต่ถึงเวลาตอนนั้นน้องเขาตัดสินใจเอง
บ่ ย้านแบบว่าสมมุติว่าเพิ่นอยากอยู่ในไทยต่อนี่ก็สิอยู่ได้บ่อ้าย แบบว่าอ้ายน้องเพิ่นสิให้อยู่บ่
อยู่ได้ครับ ก็ผมก็มีแต่น้อง พ่อแม่ก็เพิ่นก็ง่ายนะ เรื่องใดเพิ่นก็มอบอำนาจให้ดูแลอยู่แล้ว ถ้าอยู่ได้ตั้ง 5 ปี 10 ปีนี่ก็สิเป็นคนของบ้านไทยแล้ว <laughs> ต้องมีอิสระทุกได้แล้วในบ้านไทย
เพราะว่า
อยากไปอยากมา
โดย เพราะว่าทางสาวบุญเปี่ยงเองก็บ่ฮู้ว่าแบบว่าฮีตคองประเพณีอยู่ฝั่งเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดหั้นนะ บ้านแต่โตแบบนี้บ่
โอ้ มันก็มีแน่ล่ะครับ มีสมบัติแน่ล่ะเนาะ โอ้ย จะปล่อยทิ้งไปก็มันก็เป็นไปไม่ได้
ฟังอ้ายเว้าแล้วก็ หยังเกาะ ฟังอ้ายเว้าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็สบายใจ เพราะว่าถ้าไปอยู่นำแล้ว ถ้าน้องอยากไปเล่นไปเที่ยว แม่นทางอ้ายนี่บ่ได้ห่วงบ่ได้ห้ามเนาะ ก็ยังแบบพาไปเบิด
โอ้ย ถามว่าเขาจะไปไหนแค่นั้นแหละ
อ๋อ โดย โดย
ถามเขาเลยว่าวันหนึ่งจะไปไหน ในที่แบบนี้ จังหวัดยโสธร อุบล ร้อยเอ็ด สารคาม ตรงไหนว่าอยากไปบอกเลย
<laughs> แต่
นครพนม สกล ได้เลย ไปหมดแหละ
สรุปสั้นๆ
แต่ว่าจะเที่ยวทุก
ก็คือแบบ อ้าย สรุปสั้นๆ ที่ว่าอ้ายแบบบล็อกเฟซบล็อกหยังนี่ ก็คือน้องม่อมนี่บ่แสดงความชัดเจน แล้วก็บอกอ้ายแม่น
ใช่ นั่น ใช่ ที่ผมพูดไปน่ะ นั่นแหละความในใจผม
<laughs>
ก็แสดงว่า ถ้าสมมตินะ ผมคิดเลย แสดงว่ามีอะไรปิดบัง ใช่ไหม ไม่กล้าแสดงออก แสดงว่ามีอะไรปิดบังไว้ <chuckles> ผมว่างั้นเลยนะ เออ ถ้าเมื่อท่านไม่ชัดเจน เมื่อคุณไม่ชัดเจน ผมก็ รับคุณได้ ผมก็บอกอย่างนี้เลย เพราะผม แต่งงานมาแล้วในเรื่องประเภทแบบนี้ ผมก็ไม่อยากเจออีกรอบสอง
ອໍ ແຕ່ປະເດັນທີ່ວ່າຫຼາຍຄົນກະຄິດວ່າທາງຄອບຄົວນີ້ໄປຂໍເງິນອ້າຍຫຼາຍບໍ່ ອ້າຍກໍເລີຍແບບບລັອກເຟສບລັອກຫຍັງເພິ່ນໄວ້ແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
บ่เกี่ยวเลย น้องขอได้ ผมบอกน้อง น้องขอแต่ผู้เดียว
ໂອ້
ญาติพี่น้องไม่ว่าเป็นพี่ป้าส่วนหรือแอนนาหรือพ่อแม่ยังไม่มีสิทธิ์ขอเงินผมเลย ผมยังบอกน้องว่าห้ามคนอื่นขอ ผมไม่ให้ แล้วผมไม่เคยให้อยู่แล้ว นอกจากน้องคนเดียว ผมให้สิทธิ์น้องคนเดียวที่ไม่มีเงินใช้ ขอมา พี่โอนให้
ສະແດງວ່າປະເດັນນັ້ນນະບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ไม่เกี่ยวครับ เรื่องประเด็นเงินตัดไป ได้เลย
ອ້າວ ແລະທີ່ວ່າອ້າຍໃຫ້ເງິນນ້ອງມ່ອມເພິ່ນໃຊ້ມື້ລະ 500 ບາດນີ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ອ້າຍ?
ให้ผมตอบความจริง
ໂດຍ ໂດຍ.
ตอบความจริงไหม หลักหมื่นต่อเดือน
ອໍ
สาบานได้
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທຸກມື້ແມ່ນບໍ່?
มันก็เกือบๆ เลยอะ
ໂດຍ ໂດຍ.
เอาเป็นหลักหมื่นต่อเดือนก็แล้วกัน แต่มันก็เกือบ <chuckles> ไม่ทุกวันก็เกือบ
<coughs>
แต่ถึงครับ
ສະແດງວ່າທາງອ້າຍນີ້ກໍດູແລເພິ່ນເປັນຢ່າງດີເນາະ.
ตั้งแต่คบกันมา วันที่ 23 ธันวาคม ที่ได้คุยกับน้องครั้งแรก
ໂດຍ.
ติดต่อน้องได้ 19 ธันวาคม ปี 66 วันที่ 23 ครั้งแรกที่ได้คุยกับน้องครั้งแรก ก็ดูแลกันมาจนถึงทุกวันนี้
<coughs> ໂດຍ ໂດຍ.
เมื่อวานไม่มีก็ให้ แต่วันนี้ยังไม่ได้ให้ เพราะเมื่อวานให้แล้ว
ສັນຍານຢາກຂາດໆເຂີນໆເນາະ.
ไม่มีปิดบังแล้วตอนนี้ <chuckles> มันถึงขนาดนี้แล้ว ผมก็ดูบางครั้งผมก็ดูในโซเชียลหรอก เขาก็บอก โอ้ กลัวหลอกไปขาย กลัวเลี้ยงไม่ดี กลัวอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ผมไม่ใส่ใจนะ ผมอ่านเลย ผมไม่ใส่ใจนะ <chuckles> ผมไม่เอามาใส่ใจครับ อยากว่าว่าไป อะไรก็ว่าไป ก็ว่ากันได้
ມີແຕ່ວ່າສອງຄົນເຂົ້າໃຈກັນເນາະ.
ใช่ ใช่ ผมคิดแค่นี้นะครับ แต่ประเด็นต่อไปนี่แหละ มันคือปัญหาหนัก พรุ่งนี้ได้รับคำตอบ โอ้ย เย็นนี้ได้รับคำตอบ
ຄິດຫຼາຍຢູ່ບໍ່ອ້າຍ <laughs> ກັບເລື່ອງສິນສອດນີ້?
หลายครับ หลาย หลาย เป็นเคิ่งๆ หลายเลยกว่าเคิ่งอีก
ປາໂທ້
หลายมากกว่าเท่าตัว มากกว่าเท่าตัวอีก คุยกับแม่โดยตรง กับพ่อโดยตรงเลยมื้อเช้านี่ คุยแล้วก็ออกมา คุยเมื่อเวลาประมาณ 9 โมงตรง คุยกับพ่อกับแม่โดยตรงเลย คุยที่บ้านหลังหลุมนั่นแหละ หลังเขาขุดดินขนดินนั่นแหละ ถมดินนั่นแหละ
ໂດຍ.
คุยกันแล้ว คือผมก็อยากรู้ชัดเจนเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่ามันเยอะทำได้ไหม ถ้าจะทำมันทำได้ แต่ประเพณีไทยมันจะไม่เหมือนประเพณีลาวอยู่ประเด็นหนึ่ง คือมันขอกันแบบง่ายๆ อย่างนี่ ผมรักคนเนี้ย ผมให้พ่อแม่ไปขอเท่าไหร่ 100,000 ทองบาทหนึ่ง จบไหม จบเลย ไม่มีอะไร แต่อยู่ประเทศลาวมันต้องมีค่าอะไร แม่พูดว่าค่าจดนายบ้านเจ้าบ้าน ค่าเดินทางหนังสือน่ะ 50,000 50,000 แม่ อันนี้แม่พูดให้ผมฟังนะ เมื่อเช้านี่ เฉพาะค่านายบ้าน ค่าอะไร ค่าเจ้าหน้าที่ พูดง่ายเนาะ
ໂດຍ.
เขาบอก 50,000 เขาบอก แม่บอกผม เขาก็เลยว่าให้ลูกคิดดีๆ ให้ลูกคิดดีๆ ก่อน ถามพ่อถามแม่ก่อน จะรอฟัง ผมก็เลยว่าครับผม เดี๋ยวผมจะต่อสายคุยกับพ่อแม่ เพราะตอนนี้พ่อแม่ผมอยู่บ้านร้อยเอ็ด ผมอยู่บ้านตัวอำเภอ ผมอยู่บ้านหลังเดิม หลังที่สาวบุนเปียงไปถ่ายคลิปผมนั่นแหละ หลังที่บ้านทุ่งนาน่ะ
ໂດຍ.
บ้าน พ่อแม่ผมมาพักสบายนั่นอยู่ที่ตัวจังหวัดร้อยเอ็ด
ກໍເຄີຍແບບວ່າ ເອົາຮູບນ້ອງມ່ອມໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ເບິ່ງຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນກໍໂອເຄຢູ່ບໍ່?
เพิ่นเห็นตั้งแต่แรกแล้วครับ เห็นตั้งแต่จับเขียดมาให้กันเบิ่งโน่น
โอ้
เห็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ เห็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ้น ถ้าอย่างนั้นพ่อบ่ให้ผมเอารถเก๋งไปดอกมื้อวันที่ 1 น่ะ เห็นผมว่า เออ กินบ่เขียด ผมถามพ่อ กินบ่เขียดนี่ เขียดที่ไสล่ะ พุ้น บ้านแม่ฮักอยู่เมืองลาว พวกหลานสาวก็เลยว่า อายุเท่าไอ้ เบิ่งรูปแล้ว เขาก็เลยขนเสื้อผ้าให้ทั้งหมดเลยที่เขามี ซักอย่างดี ปั่นเครื่องอย่างดี มีแต่ ผมเอาไปให้เขาเบิดเลย
ໂອເຄເນາະອ້າຍເນາະ.
ครับผม
ໂດຍ ກໍຖືວ່າປະເດັນນີ້ກໍເຄລຍໄປຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍມີແຕ່ວ່າຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບຫັ້ນແຫຼະ.
ครับ
ໂດຍ ກໍຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເດີ ທີ່ວ່າອອກມາຊີ້ແຈງເນາະ ອອກມາຊີ້ແຈງໃຫ້ FC ເພິ່ນຟັງ.
ครับผม ชี้แจง ครับผม นั่นแหละ
ສະບາຍດີເດີ ເດີ.
ครับโชคดีครับมื้อนี้ว่าง
โอเคเนาะทุกคนเนาะ คำถามที่หลายๆคนของข้าใจก็ถือว่า อ้ายเพิ่นชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเหตุผลที่ว่าเป็นหยังคือบล็อกเฟซบล็อกไลน์น้องม่อมพร้อมด้วยครอบครัวก็คือได้คำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเหตุผลก็คือ น้องม่อมบ่ชัดเจนหรือว่าบ่แสดงความจริงใจต่ออ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นก็เลย น้อยอกน้อยใจก็เลยแบบว่าบล็อกเฟซไปแบบทำใจจักเล็กจักหน่อยว่าซั่นซะเนาะหลังจากที่ว่าอ้ายเพิ่นทำใจเรียบร้อยแล้วก็ ได้แบบว่าติดต่อกลับมาหาน้องเพิ่นและก็ได้เว้าให้น้องเพิ่นฟัง คืออ้ายเพิ่นเว้าให้น้องเพิ่นฟังหลายเทื่ออยู่เพิ่นว่าแต่ว่าทางน้องม่อมนี่ค่ะ จักเป็นอะไรแบบบ่จื้อนะบ่จื้อหรือว่าจังใดเนาะทางสาวเปียงก็บ่เข้าใจคือกันเพราะว่าเวลาที่สาวบุญเปียงไปถามว่าฮู้แล้วบ่ว่าเป็นหยังอ้ายเพิ่นคือบล็อกเฟซ น้องเพิ่นก็ตอบว่าบ่ฮู้ น้องก็บ่ฮู้ว่าซี่ซะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็ยืนยันว่าได้แบบว่าบอกน้องเพิ่นไปแล้วเหตุผลที่ว่าเป็นหยังคือบล็อกเป็นหยังคือนั่นนะก็คือว่ามื้อนั้นนั่นแหละมื้อนั้นที่ว่ามีแบบ14 กุมภาเนาะเพิ่นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงกลุ่ม หนุ่มๆมาเล่นอยู่เฮือนของเอื้อยของน้องม่อมซึ่งว่ามีน้องม่อมอยู่ในหั้นแล้วน้องแล้วอ้ายสกลนี่ก็ให้น้อง ฟ้าใสเนาะซึ่งว่าเป็นหลานสาวให้ถ่ายรูป น้องม่อมพร้อมด้วยคนที่ว่าอยู่ใน นั่งอยู่หั้น ให้แบบว่าถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเบิดเลยว่าน้องม่อมนั่งอยู่กับไผเฮ็ดหยังอยู่ประมาณนี้ แล้วเพิ่นสิมีรางวัลให้ก็คือมีติปให้อย่างที่น้องเว้าในมื้อนั้นมีติปให้ก็คือ500 บาท ถ้าว่า หลานของเพิ่นยอมเฮ็ดตามที่ว่าเพิ่นบอก เลยบัดนี้หา หลานผัดไปดึงเอาน้องม่อมมาถ่ายรูปอยู่ข้างๆซึ่งบ่ได้อยู่ในโต๊ะนั้นหั้นนะทุกคนก็เลยเฮ็ดให้อ้ายเพิ่นนี่ อยากให้หรือว่าน้อยใจน้องม่อมเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่บอกความจริงเป็นหยังคือบ่เว้าความจริง ว่านั่งกินเหล้ากินเบียร์กับไผว่านั่งเฮ็ดหยังอยู่ คือสไตล์ว่าอยากให้บอกว่า เวลาที่อ้ายเพิ่นถามว่าเฮ็ดหยัง อยู่กับไผคือหลายคนแท้ประมาณนี้อ้ายเพิ่นก็อยากให้เว้าความจริงเนาะว่าอยู่กับไผ เฮ็ดหยังอยู่มีไผแน่แล้วถ้าว่าบอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะได้บ่เป็นห่วงหรือว่า จะได้บ่กังวลใจเนาะก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละมันเป็นฮักต่างวัยเพิ่นว่า บาดคนที่มาลิ้นก็แบบรุ่นราวคราวเดียวกับน้องม่อมเพิ่นอ้ายเพิ่นก็เลยแบบว่าคิดหลายแน่ ที่แบบว่า เป็นฮักต่างวัย น้องเพิ่นอายุยังน้อย ส่วนอ้ายเพิ่นผัดอายุหลายแล้ว อ้ายก็เลยคิดหลายหั้นแหละเนาะทุกคน ก็ระแวงว่าซั่นซะ สำหรับประเด็นนี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วประเด็นที่ว่าบล็อกไปนี้ด้วยแบบว่าครอบครัวเฮือนซานขอเงินเพิ่นหลาย ขอเงินนำอ้ายสกุลแบบซี้นะ ตัวนี้แม่นบ่แม่นเด้อทุกคนเด้อ บ่แม่นเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าบ่แม่นแบบนั้น บ่แม่นว่าขอเงินขอคำเนาะ ทางอ้ายเพิ่นบ่เคยให้แบบว่าครอบครัวเนาะ บ่ว่าจะไผขอก็ตาม เพิ่นจะบ่ได้ให้ เพิ่นว่า ถ้าว่าน้องมอมขอแม่นเพิ่นให้น้องมอมคนเดียวเนาะ ส่วนอ้ายเอื้อยน้องนั้นบ่เกี่ยวเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ว่าจบไปเนาะทุกคน โดย ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ทางสาวเปียงก็มีแต่สิได้ขอตัวจบไว้เนาะ ก็ขอมกขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเปียงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อทุกคนเด้อ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทางสาวเปียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC เด้อทุกคนเด้อ